สี่ข้อห้ามทำถ้าไม่อยากหมดคุณค่าในสายตาแฟนนะคะ หลายคนเรามีความคิดนะหรือการปฏิบัติต่อแฟนเนี่ยนะคะคล้ายๆของต่ายในความสัมพันธ์ เราบริการเขาตลอดเวลาเราพร้อมตลอดเวลาเอ่อเราตามใจเขาทุกอย่างเลยนะคะ ซึ่งมนุษย์เนี่ยนะครูเกจะบอกให้ว่าพออะไรที่มันเคยได้อะไรที่พร้อมตลอดเวลาเนี่ยมักจะเป็นสิ่งที่ไร้คุณค่านะคะในระยะเวลาอันที่แบบนานไปอะไรเงี้ยแต่ว่าโอเคดีที่เราทำแบบนั้นเราบริการด้วยใจแต่ให้รู้ว่าในเรื่องของความรักความสัมพันธ์แบบคู่รักอะค่ะอะไรที่มันได้มาซ้ำๆซ้ำๆจนเคยชินเนี่ยมันจะถูกลดคุณค่าในที่สุดเข้าใจใช่ไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เราจะเป็นคนที่มีคุณค่าในสายตาแฟนได้นะคะมีแบบเสน่ห์ตลอดเวลาเป็นคนที่เขาโหยหาตลอดเวลาอย่างเงี้ยเราไม่ควรที่จะทำสี่สิ่งนี้นะคะอ่ะข้อแรกก็คือการวิ่งไล่ตามเขาตลอดเขาไปไหนไปด้วยอย่างเงี้ยค่ะหรือว่าเขาจะไปทำอะไรก็ไปด้วยไปด้วยหมดทุกหนทุกแห่งคือคุณกับเขาอ่ะไม่มีพื้นที่ว่างไม่มีเขาเรียกว่าเอ่อเขาเรียกว่าระยะห่างครูเกตเคยอ่านบทสัมภาษณ์นะคะของคู่รักของต่างชาตินะคะที่เขาอยู่กันไปจนถึงอายุ แปดถึงเก้าสิบ ปีนะคะซึ่งเป็นคู่รักที่แต่งงานกันครั้งเดียวไม่มีการนอกใจหรือว่ามีปัญหาเรื่องความสัมพันธ์เลยแล้วก็มีความสุขมากๆข้อหนึ่งที่เขาให้เป็นข้อคิดก็คือว่าคู่รักจะต้องมีระยะห่างกันบ้างอย่างน้อยๆเนี่ยเอ่อมันต้องมี moment ที่แบบปล่อยให้เขาได้ไป enjoy กับเพื่อนๆไป hang out กับเพื่อนๆบ้างหรือปล่อยให้อีกฝ่ายหนึ่งได้ไปทำในสิ่งที่รักบ้างนะคะบางทีเนี่ยวันหนึ่งอะห่างกันชั่วโมงหนึ่งก็ถือว่าโอเคนะหรือว่าห่างกัน สองถึงสาม ชั่วโมงอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าคุณทั้งคู่จะต้องไปทำในสิ่งที่ดีโอเคไหมอันเนี้ยพอเกิดระยะห่างเนี่ยมันทำให้คุณสองคนนะมีการคิดถึงกันนะคะอย่างน้อยๆเนี่ยมันจะแวบขึ้นมาแล้วแล้วเราเรานึกภาพนะว่าถ้าเกิดว่ามันตัวมันติดกันตลอดอ่ะมันจะมีแวบไหมไม่มีนะคะเพราะว่าหันมาเมื่อไหร่ก็เจอข้อที่สองค่ะการย่ำอยู่กับที่ทุกคนการไม่พัฒนาตัวเองนั่นเองอ่ะการยังเป็นอะไรแบบเดิมๆเวอร์ชันเดิมๆอะไรอย่างเงี้ยไม่อัปเกรด <laughs> จริงๆคู่รักนะถ้าเกิดคุณอยากจะบริหารเสน่ห์นะคะและก็ไม่อยากเป็นคนไร้ค่าในสายตาแฟนอ่ะคุณต้องเป็นคนที่มุ่งมั่นที่จะพัฒนาตัวเองสิ่งเนี้ยไม่ใช่ว่าเออครูเกตมันทำกันแบบง่ายอะไรเงี้ยโอเคมันอาจจะไม่ง่ายนะคะแต่ว่าคนเราอ่ะถ้าเราทำอะไรซ้ำๆเดิมๆถูกไหมเราก็ไม่มีทางที่จะเกิดผลลัพธ์ใหม่เราไม่มีทางที่จะเป็นคนเวอร์ชั่นใหม่เราไม่มีทางที่จะเป็นคนทันสมัยใช่ไหมคะเราไม่มีทางที่จะเป็นคนที่แบบมองมาแล้วโอ๊ยคนนี้มีเสน่ห์จังคนนี้เป็น rare item จังมันจะไม่เกิดสิ่งนั้นแต่สิ่งที่จะเกิดขึ้นคือเขาจะรู้สึกเออคุณเป็นหนังสือที่เขาอ่านหมดแล้วคุณเป็นอะไรที่ย่ำอยู่กับที่คุณเป็นอะไรที่มันไม่อัปเกรดเลยอะไรอย่างเงี้ยอ่ะอันเนี้ยเราก็จะหมดเสน่ห์ในที่สุดนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราอย่าเป็นคนที่ย่ำอยู่กับที่นะอะไรที่มันสามารถเรียนรู้ได้นะคะก็พยายามเนาะพาตัวเองไปอยู่ตรงจุดๆนั้นนะคะอ่ะอย่างโลกทุกวันนี้นะคะปี สอง พันยี่สิบห้า แล้วเนี่ยมันมีอะไรใหม่ๆเข้ามาเยอะมากเลยวันนี้ถ้าเกิดว่าเรายังไม่ปรับตัวต่อการเปลี่ยนแปลงเนาะหรือว่าเรายังเป็นคนที่อยู่ในกรอบแคบๆแล้วบอกว่าเอ้ยอันนี้ฉันโอเคแล้วฉันพอแล้วนะคะบางทีมันก็กลายเป็นคนที่ตกยุคไงเป็นคนที่คุยกับคนอื่นไม่รู้เรื่องนึกออกไหมคะเนี่ยอย่างเงี้ยจะเป็นคนที่ขาดเสน่ห์แต่คนที่อ่าเรื่องนั้นก็รู้เรื่องนี้ก็รู้นะคะใครมาคุยอะไรก็สามารถที่จะคือต่อยอดนะคะพูดคุยกับคนอื่นได้หมดอย่างเงี้ยครูว่าคนอย่างเงี้ยมีเสน่ห์มากกว่าข้อที่สามนะคะเราอย่าเป็นคนที่แบบรอบริการแค่เขาอย่างเดียวคุณรู้ไหมว่าหลายคนนะที่เราวาง position ตัวเองให้เหมือนกับตำแหน่งอะไรรู้ไหมคนรับใช้นะคะคุณไม่ได้เป็นคนที่ต้องมาบริการเขายี่สิบสี่ชั่วโมงนะคุณต้องมีโลกของตัวเองนะคะการที่คุณจะมีเสน่ห์นะกับคู่รักได้นะคะเราถ้าวางตัวเองอยู่ใน position ที่แบบว่าฉันพร้อมเพื่อเธอตลอดเวลาฉันบริการให้เธอได้หมดฉันยอมทิ้งทุกอย่างมาเพื่อเธอได้อะไรเงี้ยทิ้งงานทิ้งการทิ้งการหารายได้ของตัวเองมาคอย standby เพื่อเขานะคุณจะบอกเลยคุณจะเป็นคนที่ไร้ค่าในสายตาเขาในที่สุดแล้ววันนี้มีคนมาแบบเออมาถามครูในเชิงแบบนี้แล้วบอกว่าครูเขาไม่เห็นความดีหนูบ้างเหรอครูจะบอกให้มนุษย์ทุกคนล้วนแล้วแต่รักตัวเองนะคะเขาล้วนแล้วแต่รักตัวเองเอาตัวเองเป็นที่ตั้งก่อนเพราะฉะนั้นวันนี้คุณก็ต้องสร้างความเคารพให้กับตัวเองนะกลับมารักตัวเองด้วยนะคะเพราะเมื่อไหร่ที่เขาเห็นว่าเฮ้ยคุณเนี่ยไม่ได้ standby เพื่อเขาตลอดเวลาคุณมีอะไรให้ทำนะคะอย่างเงี้ยคุณจะมีเสน่ห์มันทรงพลังมากกว่าข้อที่สี่ค่ะคุณไม่ใส่ใจเขาคุณรู้ไหมว่าอันนี้เป็นปัญหาที่ใหญ่นะที่ปรึกษาครูเกตมานะคะว่าตอนที่เราอยู่ด้วยกันอะเราไม่สนใจกันเลยเราไม่ค่อยฟังในสิ่งที่อีกคนนึงกำลังจะสื่อสารนึกออกไหมอ่ะบางคนก็แบบจึ๊กจับจึ๊กจับทำรำคาญทำเป็นไม่สนใจทำเป็นไม่ได้ยินทำเป็นบอกว่ารู้แล้วอย่าพูดเยอะอะไรอย่างเงี้ยเวลาที่แฟนเราอะค่ะพยายามที่จะสื่อสารในสิ่งที่เขารู้สึกไม่ไหวแล้วอะในใจอะแล้วเขาอยากจะพูดกับคุณอธิบายอะฟังก็หน่อยนะคะเพราะเวลามันแยกทางกันมันเลิกกันนะโอกาสที่คุณจะไปซ่อมอ่ะมันค่อนข้างจะใช้เวลาวันนี้ที่คุณอยู่ด้วยกันคุณมีโอกาสทองคำขอให้ฟังเขาหน่อยว่าเอ้ยเขาต้องการที่จะบอกอะไรเราเขาต้องการที่จะสื่อสารอะไรอย่างน้อยๆฟังว่าความรู้สึกของเขาอ่ะตอนนั้นคืออะไรเขาอาจจะกำลังต้องการเอ่อเขาเรียกว่ากำลังใจเขาอาจต้องการคนที่มาแบบ support ความรู้สึกนะคะเขาอาจจะน้อยใจอยู่เขาอาจจะท้อกับงานเขาอาจจะรู้สึกหมดหวังเขาอาจจะรู้สึกแบบเสียศักดิ์ศรีอะไรอย่างเงี้ยคือมันมีหลายแบบมากมนุษย์คนที่เราอยู่ใกล้ตลอดนะคะแฟนเราอะเราต้องฟังเขาเยอะๆนะเราต้องให้โอกาสในการที่ให้เขาได้พูดคุยนะคะคุณเชื่อไหมว่าคนที่ปรึกษาความรักครูเกตนะมักจะบอกครูข้อหนึ่งก็คือว่าสาเหตุที่แฟนเลิกนะคะแฟนเนี่ยมักจะให้เหตุผลในการเลิกถูกไหมแล้วสาเหตุที่เขาบอกว่าเขาขอเลิกคือเขาบอกว่าเราไม่เอาใจใส่กันเราไม่สนใจกันเห็นไหมว่ามันเป็นปัญหาที่เหมือนกับคลื่นใต้น้ำแล้วก็ค่อยๆขยายตัวใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นเรื่อยๆจนในสุดท้ายเนี่ยก็ไม่สามารถที่จะเยียวยาได้เพราะฉะนั้นวันนี้นะถ้าเกิดว่าคุณไม่อยากอะไรค่าในสายตาเขานะคะควรจะเป็นผู้ฟังที่ดีเพราะอย่างน้อยเนี่ยเราคือคนที่เขารู้สึกว่าเออคนนี้กลับมาเมื่อไหร่เนี่ยรู้สึกว่าคนนี้ support ความรู้สึกแต่ไม่ใช่ว่าคุณต้องมารองรับอารมณ์หรือฟังในสิ่งที่เขาระบาย ในเชิงแบบไม่สุภาพอะไรอย่างนี้ไม่เอานะคือต้องฟังว่าเอ้ยปัญหาของเขาคืออะไรแล้วก็ค่อยๆช่วยกันแบบแก้ไขหรือช่วยกันหาทางหรืออาจจะช่วยหาข้อมูลให้อะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่อย่างน้อยๆเนี่ยเราอย่าเพิ่งปฏิเสธเขาเพราะว่าพอเราปฏิเสธที่จะฟังปุ๊บเนี่ยสิ่งที่มันจะตามมาก็คือเขาจะรู้สึกว่าเฮ้ยคุณไม่ใช่ทีมเดียวกันพอรู้สึกแบบนี้เมื่อไหร่ปุ๊บส่วนใหญ่มันจะไปแอดคนอื่นมาพูดคุยแทนคุณแล้วพอคนอื่นที่แอดมาพูดคุยแทนอ่ะถูกอกถูกใจกันอ่ะกลายเป็นว่าเป็นปัญหาความสัมพันธ์อีกซึ่งครูว่าใช้วิธีการ <laughs> ตัดไฟแต่ต้นลมก็คือฟังเขาก่อนนะคะก่อนที่เขาจะไปคุยกับคนอื่นโอเคไหมอ่ะทีนี้นะคะใครที่อยากจะได้นะคะวิธีดึงแฟนเก่ากลับมานะคะหรือคนที่แบบตอนนี้ความสัมพันธ์ในบ้านแบบมันแย่มากเลยเนาะหรือว่าแฟนขอลดสถานะแฟนบอกว่าขอเป็นแค่พี่น้องอ่ะแต่อยู่บ้านเดียวกันอย่างเงี้ยนะคะคุณควรที่จะได้เรียนคอร์สจิตวิทยาคอร์สหนึ่งที่ครูเกรซทำไว้ให้คือคอร์สดึงแฟนเก่ากลับด้วยจิตวิทยาสาย dark นะคะคอร์สเนี้ยจะเป็นคอร์สที่ครูสอนให้พวกเราอะค่ะเข้าใจว่าในหัวแฟนอะเขาเล่นอะไรอยู่ในขณะที่เขารู้สึกว่าเขาอยากเป็นแค่พี่น้องกับคุณแล้วอ่ะเขาอยากเป็นแค่เพื่อนแล้วอ่ะเขาอยากเป็นแค่คนรู้จักแล้วเขาอยากเป็นแค่คนที่ทำหน้าที่พ่อแม่แล้วอะไรเงี้ยเราต้องรู้นะว่าจริงๆแล้วอ่ะในหัวเขาเขาคิดอะไรเพราะบางทีเนี่ยสิ่งที่เขาสื่อสารออกมากับสิ่งที่เล่นในหัวเขามันคนละเรื่องกันเข้าใจใช่ไหมคะบางทีคุณไม่ได้ความจริงเพราะฉะนั้นวันนี้ครูเกรซอยากให้พวกเราเข้ามาเรียนคอร์สนี้เพื่อมาเห็นว่าในหัวของเขาจริงๆแล้วเขาเล่นอะไรเขาต้องการอะไรกับชีวิตนะคะคุณจะได้ตอบโจทย์เขาได้ไงอันนี้สำหรับคนที่อยากจะดึงความสัมพันธ์กลับมาเป็นเหมือนเดิมแล้วก็ครูจะสอนให้พวกคุณเป็นเวอร์ชั่นที่มีคุณค่าด้วยเวอร์ชั่นที่มีคุณค่าคือเวอร์ชั่นที่ไม่ไร้คุณค่าในสายตาแฟนส่วนเวอร์ชั่นที่มันไม่มีคุณค่าครูเกรซก็มีบอกไว้ในคอร์สนี้เหมือนกันมันจะเป็นเวอร์ชั่นที่แบบมันไกลเกินกว่าภาพลักษณ์ภายนอกของคุณอ่ะอาจจะเป็นที่นิสัยทัศนคตินะคะคำพูดวิธีการวางตัวของเราอะไรบางอย่างที่พออยู่ด้วยกันปุ๊บเนี่ยเขารู้สึกว่าเฮ้ยคนนี้มันไม่ใช่อ่ะคนนี้เขารู้จะรู้สึกว่าเอ้ยคนนี้มันไม่ใช่เวอร์ชั่นที่มีคุณภาพที่ฉันอยากได้อะทำไมฉันมองผิดอะไรอย่างเงี้ยพอเขารู้สึกแบบนั้นเขาจะถอยออกจากคุณไปเรื่อยๆนะคะเราอยากให้แฟนเรารู้สึกกับเราแบบนี้บางคนแต่งงานกันแล้วมีลูกกันแล้วนะคะก็พยายามที่จะเเยียวยาความสัมพันธ์นั้นกลับมาเนาะครูอยากให้พวกเรามาเอาความรู้ในคอร์สนี้นะเพราะว่าคุณจะได้เอาไปลงมือทำนะคะถ้าเกิดวันนี้เราไม่เริ่มนะคะก็บางทีอาจจะสายสำหรับหลายๆคนนึกออกไหมเพราะว่าความรู้สึกจำไว้นะคือสิ่งที่ต้องซ่อมแล้วก็ใช้เวลาไม่ใช่ว่าวันเดียวปึ้งแล้วคุณจะแบบได้เขากลับมามันเป็นไปไม่ได้เพราะว่าในขณะที่เราอยู่ด้วยกันเนาะก่อนที่เราจะมาเรียนในคอร์สออนไลน์เนี่ยเราทำอะไรไว้กันซึ่งกันและกันเนี่ยเยอะนะนึกออกไหมบางคนนี่แบบสร้างความทุกข์ใจสร้างความเสียความรู้สึกอะไรกันมาเยอะจนแบบโอ้ในใจนี่มันแย่มากๆแล้วแต่ครูจะบอกว่าทุกอย่างนะมันสามารถเขาเรียกว่า return นะคะหรือกลับมาเป็นเหมือนเดิมอะได้ค่อนข้างมากถ้าวันนี้คุณเริ่มต้นที่จะมีข้อมูลที่ถูกต้องแล้วก็ลงมือทำโอเคไหมคะอ่ะคอร์สนี้นะคะราคาเต็มจะอยู่ที่ แปดพันเก้าร้อย นะคะใครที่อยากเรียนคอร์สนี้นะคะครูเกรซยังให้โปรทุกคนเพียง เก้าร้อยเก้ เก้าสิบเก้า อยู่นะ แล้วก็เป็นการมาฟังคลิปสอนของครูเกรซนะคะ ในกลุ่มปิด Facebook นะคะ ซึ่งมีเนื้อหาประมาณ สิบเจ็ด อี พี นะคะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าใครอยากได้อยากเข้าเรียนติดต่อแอดมินไปที่ช่องทางด้านล่างนี้นะคะ เดี๋ยวชำระเงินเรียบร้อยแล้วแอดมินก็จะส่งลิงก์ให้พวกคุณเข้ากลุ่มเรียนกัน ถ้าเกิดมีคำถามอะไรก็สามารถติดต่อแอดมินได้นะคะอ่ะโอเคนะคะ เจอกันในคอร์สออนไลน์ค่ะทุกคน